บาดนี้เจ้า
อู้ตัวใหญ่อยู่ดีปลาตัวนั้นเนาะ หนึ่งมึงนี่ อู้ เดี๋ยวมังโซกสิปงก่อนอยากครับ ตำกุ้ง บอกพี่บอกดูแม่น้องโชคอะไร
ย่าเขาไปสวน ซื้อเอาพื้นใหม่นาร้านไหนพื้นใหม่
มามื้อนี้กากาทักทายสำบายดีพี่น้องเวิร์สกุสุคนเนาะมื้อนี้กาพ่อก็แม่น้องโซ่กาเป็นเวลาตอนแดงๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮากาสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินคือเก่าเนาะแต่ว่ามื้อนี้อากาศร้อนแห้งหลายพี่น้องเอ้ยสิพาไปลงเซ่สนอกไปฮื้อเนาะสนอกเพราะว่าอันทั้งเบากองค้ำแล้วก็ทั้งตาเพิ่นเฮ็ดไว้มื้อน่ะนะเพิ่นว่าคือสิเข้าหลายเด้อเพิ่นว่าก็เลยสิลองไปฮื้อเบิ่งสนอกไปมื้อนี้กามีไปหลายคนเติบพี่น้องเอ้ยมีตามียายแล้วก็เบากองค้ำเนาะน้องโซ่ก็ไปพี่น้องเอ้ยจอมดื้อเฮาเนาะแต่ว่าเสียงผ้ากาห้องคึมคึมอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าผลก็บ่เห็นสิตกสนอกห้องแล้วก็ล้มมาสนอกผลก็บ่ฮอดจักเทื่อสนอกโอเคแต่ว่าก่อนไปแม่น้องโซกากราบขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องโซกเนาะมากดไลค์กดแชร์ตลอดมากราบขอขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยโอเคเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้แม่น้องโซกในเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้บ่รอบแรกมื้อนี้เนาะสิหมานบ่สนอกย่านว่าสิเป็นผลเป็นลมมาก่อนบ่จักเนาะไปพาไปก่อนพี่น้องเอ้ย
มาดีเด้อ
เฮาสิไปไสลูกมื้อนี้
หาป้า
ไปหาปลาบ่ลูกบ่อุ้ยเสียงพาห้องมาแล้วบักลาบ่ย่านบ่ บ่ย่านบ่ลูก
ไป
หั่น อุ้ยเสียงพาห้อง
ยังไม่ไปเอาใหม่เนี่ย
อยู่ไสลูก
ยังไม่เอาใหม่เด้
ไปย่างย่างย่างมันสิคำไป
สบายดี
มาฮือเนาะ พาแม่งอกมาฮือเนาะพี่น้องเอ้ยแม่สายมาน มาทั้งพ่อสายมานพุ่น
สบายดีแม่ใหญ่สิตีกันกับแม่ใหญ่มานี่
<laughs> ระวังกิ่งลงแต่เฮวเด้อเมาแต่เบ้าหยอกแม่ใหญ่เจ้าสนอกโอ้ยคู่นี่เป็นตะแพงคากพี่น้องเอ้ยเบ้าหยอกกันก็เป็นสนอกเพราะอยากตีกันก็กุ้มคอกันปลุกคือประคอนี่เดา เดี๋ยวเขาจะยายแยงก่อนพี่น้องเอ้ย เหาะที่ว่าเบากองค้ำกับตาเรามาลงเมื่อยมือนะแต่ว่าคือสิได้อีกหรอกพี่น้องเอ้ยมัน
เข้ามาใกล้เฮ้ยนั่นมากเลย
เดี๋ยวเขายายก่อน
เขา
อย่ามา
คือรถคือพวกรถเนี่ย
เยี่ยมนะ
หาแล้วไม่รู้เขาเรียกมัน
จับตีนมันถึง ตีนมันทางมุดกัน
จับตีมันกระท
จับตีนมัน ชุกเขาเด้อ
เขาเริ่มต้นไม้กัน
หื
มันเป็นงาใหม่ได้นี่
แน่
เขาก่อน
ำ
อยู่เงาไม่ออก
จังไรจะหาผู้ไปขี่เหือมันไป
อู้เหือคนละ
ขี่เหือไป
เอียงเลยคนนึง
คือขึ้นโฟกหันตัวนึง ขึ้น เนื้อก็คุ้มฉ่ำ
คุณไปไม่ขี่เหือ
บอก
โอ้ย
ใครจะมาจับให้
เหี้ยอยู่ตรงนั้นไปขี่
จับเอาคือ เลาะมาตีนมันฮะ
แต่ต้องทีมเมื่อพูดแล้วบัด โยเขามาบัดโยเขามา โยเขามาแม่โยลาโยเขามา
บุดบุดบุด
เออโยเขามาบัด เสียบไปโลดโยเขามาเสียบไปให้มันไปได้
เสียบไว้
โยทีมเมื่อพูดมัน คอยวิธีเลย
โรดี้
โอ้ยเราก็ค้ำเนาะตะเด่นเนาะ
ไปดึงเนาะถ้าพอ เบิ่งแล้วว่าตีน พอไปอยากเล่าพักหน้าเสีย สี
ขึ้นไป มันเขาพังๆแน่เพราะว่ามัน เมื่อละมันสิมา นี่มันบกไว้
ทีมเมื่อพุ่นบอลเดียวกันคุณที่ทีมออกมาหยังพี่ เอาแล้วบาท ทีมไปเฮ็ดเนาะอีกเรื่องนั้นบัดฮือก็ฮือต่อไปอีก
โอ้เอาไปเบื้องนั้นด้วยพ่อ
โดย
จะนี่ก็ว่าตีนมันหากล้อง
ฮะ
ตีนมัน
จะได้จิกเลยแต่เบื้องจะได้อีเตียจิกเดียวบ่
นี่แล้ว เออร้อยใบคางเขาจะทีมนี่นะพ่อเออคนจะมาตัวนี้มาใบนี่
บัดคู่กับหน้า คือดึงไปเลย
กินไปใกล้พวกเขาเลย
โอ้ย นี่คือนี่
ไปใกล้เลยครับ
จะตายที่น่ะ ช่วยด้วยอีกแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวพ่อ
ช่วยด้วยอีกแล้วที่ตายที่กับชี้บนช่วยด้วย
ช่วยด้วยน้องโซ่ว่าช่วยด้วย
บอกเขาแก่ไงที่ช่วยด้วยช่วยด้วยแบบนี้ บอกอยู่ที่ไหน
ใกล้พูด
เหือไปผ่าทางสุด
แม่
พ่อจะชวนมือแล้วบริไป ผ่าผักนะพ่อร้องเบิ้ง
เอาเราก็สิเรียกตีนนะกันอยู่ออกเข้ามาเด้อ
เออเราต้องหากิน ยันมันขี้ไหม ไว้ผมก่อนกองลิง
โอเค
ติด
โอเคเลย
ด้วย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  ด้วยด้วยด้วย
เดี๋ยวเรียกตีนไปบ่ได้
ด้วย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 
ปลาใหญ่ก็มาเราบ่
เอาออกทางนี้ต้น
ด้วย
เนาะ
ด้วย
นอน
ด้วย
เลย
ด้วยด้วย
ไปทางนี้ โอ้ ระวังเด้อ ซุยซุยได้นี่
คอยเล่าจีน
ตีนดึงตีนมันดึงเขาน้ำหน่อยนึง
เออ
ต่อไป
นี่ โอ้ นี่มันเต็งลงนี่
บ่เป็นหยังทางนี้ ไปรับเขาเลยตีนมัน
ด้วยด้วย
ตีนลูกแห่หัน
ด้วย ด้วย
ลูก
นี่ ดึงเขาเจ้าน้อยนึงไปสู้เขา
เต็งไหม
ดูอีก ดูอีก
โอ้
เออ
เต็งไหม
นี่ ช่วยช่วยด้วย
มาผ่าแล้ว
นี่ มันจำมันต่อขึ้นสบาย บ่เพิ่งหรอกมันบ่มีไม้แล้ว ปาดดินเข้าไปเลย
เอา น้องจำนี่ ผู้คนย่อผู้
ทำที่หาไป
แต่ไม่ก็ยังสิฮุบขึ้น
ไปละลงมาละลูกแม่
ใช้ลูกแหง อย่าพะอย่าทิ้งเด้อเจ้า อย่าทิ้งเด้อ
ย่อขึ้นละ
อย่าเฝ้า ขึ้น เฝ้าเสีย
มันดีมันดีดีลงมา
ดึงขึ้นเจ้า ดึงขึ้น ดึงขึ้น ไปก่อน ไม่แง่
ทานแล้ว
ดึงลูกแห ไปชุกพุ่น ชุกบนแม่เจ้าพุ่น ก่อนก่อน ก่อนเด้อ อย่าไปอ่ะ อุ้ย เอาเฮ้ย
คำหอบคืนลูก
โอ้แล้วมันไปเนี่ยโบเห็น
หอบคืนคำ คำหอบคืนคำ
ข้าวโอ้ย
โอ้มันจำจะสิโอ้ยเอาอีก คำนี่นะหอบคืนนี้เบื้องนี้
โอ้ย
หอบก็หอบแต่เบื้องหันอก
ชนนะ บางคนมันอยู่แล้วเจ้า
โอ้ รอบนี้บ่ได้ปลาใหญ่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมันไปก่อน หาตังยาตัวบักใหญ่เนี่ยมันดูดออกไร มันแต่กุ้งกับปลาหน่อยหรือเก่าเนี่ย อากยามันพอได้กินก็เอาเลยพี่น้องเอ้ย หวังหลายๆก็ได้หวังนี่ มีแต่กุ้งนี่แหละ พอได้กินนี่ พอได้เหาะพอแรงอยู่บ่เนาะนี่ คือจะพอได้เหาะอยู่
พ่ออยู่ดอกเนาะ
อะดิเหาะพอได้เหาะอยู่ ปลากุ้งเต้นพี่น้องเอ้ย โอ้
บาดนี้เจ้า
น้ำคุณนี่สร้างบ้านได้ค่ะ
เพื่อนเราเพื่อน เอาว่าเนาะน่ะป้ามือไม่บ่ คงกล้าเลย
ตัวไง
ได้ตะกุ้งพี่น้องเอ้ยรอบนี้ก็ดีแต่ว่าเขายังสิไปหื้อเหาะอีกเขาเหาะนึงเพราะว่าเขามีสองเหาะอะไรมื้อนี้ได้ ลุยสองเหาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเหาะนี่มันบ่ได้นะ
รถตาเลย
นี่ หากแต่ว่ามีตะกุ้งตัวนี้
บาดละแก้ว
เอามาบ่ทงเสีย
ให้กระสอบบ่
บ่นาแกเอาหักว่า
หลายๆเติบอยู่ประมาณถ้วยหนึ่งกุ้งก็ได้ โอเคเดี๋ยวไปหื้อเหาะที่สองบัดนี้ ตอนนี้พอแล้วก็แก้ไปพี่น้องเพราะว่าเขาจะไปหื้อเหาะที่สองเด้ มีสองเหาะเด้มันนี่
ช่วยกันก็บ่เป็น
อีพอเราแก้เพราะว่าเหาะตัวนั้นอยู่พูดนี่อยู่บนพรานหินเลย
มาพอสิจับที มาพอสิเสียไป
เอาฮะเอารถพ่อ
อย่าไปอย่าไป
อย่ามา อย่ามาเนี่ย อย่ามา
เดี๋ยวรอตีนมันโดด
ดึงปากเขาโลด
มันบ่
มันหุมอยู่หรอกซ้ำนี่ไม่มีปัญหาหรอก
ดอกตีนมันหันหุ่มมันได้ดำมันที
อย่ามาเนี่ย
ไปละ
อยากกินเรือเบา
เดี๋ยวกินเรือเบากับไปลูก
อยากกินเรือเบา
ไปลูก
อยากไปเนี่ย เนี่ย เอ้ยอยากกลัวไม่เอ้ย
เขาจะเอาลงดีน้ำนี่
เอาขึ้น
เอาขึ้นไปคิดถึง
คอยพูดอะไรว่าไพ่เลย พ่อนี่เราเอาลงหรอกคะแนน
วุ่นแหละ
อารมณ์
เดี๋ยวเราพ่อครับ
เอาไว้เครื่องคุณ
เอาน้ำลงเห็ดเหยาะมันก็ลำบากตัวเนาะ อย่าบอกไรบ่ได้มีแต่งานหนึ่งงานเดียว หลายงาพร้อมพุ่นนะว่า
เดี๋ยว
ผักป้าเขาแฮปปี้ขนาดไรหมากมันนี่ คือที่เบิร์ดอะไรตามงานนี่เนาะพ่อ
มือมาโป่ง
เอาพ่อใครยัง
อยากเอาแน่
น้ำบักตีมึงน้ำ
แล้วพี่คือ ยังอยู่บ่ซะ ตกหุ้มหอยได้
นี่
เก่งอะดีเด้อ
น้องโชคงุ้มหอยได้เฉย
นี่นี่
เอาในใช้ด่ะ
นี่
นั่น บักโชคไรกี้
เกมังดีเกมังดี
ฮะ ใครจะไปแก้ได้มันเป็นเอาไว้เอาไว้ลูกเอาไว้
เกมัง
เอาแล้วสิไปให้แก้หอยบาทนี่ เดี๋ยวมันแก้บ่ได้เมื่อต้มก่อนมันจังอ้า บ่แม่นสิหอยเบ้าแล้วหอยไปเป็น งุ้มงุ้มดางุ้มงุ้ม งุ้มมึงดา
มันมาฝากฟองไม่ได้อยู่ได้ยัง
ใช่
งุ้มไปลูกงุ้มไป
ใช่
งุ้มหางุ้ม
ได้กิน
โอ้
ได้
ลูกอีอันนี้ ภาพที่ต้นจะเป็นเลย
หลาไปเช็ดไม่อ้วนลูก เอ้ยน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ยน้ำพอเอ้ย โอ้โหเนี่ยพอมันลม
ตาจะเอาใส่หรือเปล่า โอ้
ละ
ยังไหลใหม่
จับไปครับนี่
แถวนี้
จับเริ่มตีนมันก็สิดึงเด้อ
ตีนมันหัน
เออ มันก็โล
ไอ้ทำอะไรอยู่เหรอ
เนี่ยนี่นี่นี่
มันหนาปน
ไผละดึง
นี่
โอ้
เออมา
เงียบด้วยพ่อ ไป
ว้าว
โอ้
บัดตุเก้าผัดบัวไรกันเนาะ
แม่ตาย
เปิดบ่คำ
เออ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 
เอา
ว้าย มีแต่น้ำจังแม่นอีหยังแล้วไปเอาลงคงบ่ลง
จัก
คือจะได้เอาน้ำลงยอ
แน่แต่ปลาบูใหญ่
เงาแน่นี่
เอาอย่างลูกปลา
ได้ปลาพี่อ้าย
บอกตัวอีเตี้ยเธอเห็นโมแม่นตุน
ออกแล้วตัวนั้น
ออกหัวไปปลาลูกหี
กูอยากจับก็อยากจับอยู่เถอะถูกก็ดี แน่เหยียบน้ำเอาจับซะถูก ถูกอยู่ถูก
รอบนี้ได้ปลาแต่ว่ากุ้งปลาลายได้หรอกน้องโซกจับปลาได้ลูก
นั่นเลย
เอาใส่คุลูกเอาใส่คุ อุ้ยอีหยังอันนี้
จับเอา
ปลาบู เออ เก็บใส่เก็บใส่ อู้ตัวใหญ่อยู่ดีปลาตัวนั้นอ่ะ ส่วนปลากับกุ้งก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยเพราะไอ้เหาะแรงอยู่แต่ว่ามันเป็นเหอะที่ว่าเฮาเฮ็ดใหม่อะนะเพราะว่าใบมันบ่ทันได้เน่าพี่น้องเอ้ยมันเลยบ่ค่อยเข้าเดี๋ยวมันโซกสิลงงมหอยก่อนผู้ ตากับยายก็พากันงมหอย
ห้อยเพื่อพัดเพชรกินนะเว้ย
เราอยากพัดเพชรทั้งยายนะ
อันเพราะว่าห้อยน้ำมันห้อยเขากัน
อัน
เรือ
ต้มเลยเพราะว่าบ้านทิม
น้องโซกว่านหอยถิ่มบัดนี้
อยากกินเหือ
เฮ้ยวันนี้แล้วตกน้ำตายโลดฮะ
โอ้ตั้งตาเราก็ได้หลายอีดี
เอาลูกก็สิตกน้ำไป
ปลา นี่หอยกาหมักบกเป็นโอมีแตัวหน่วยบักใหญ่
ฮะ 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 ฮะไปแล้วหน่อย ห้อยโมดีนเขามาปีนดูดมือ
ว่าเดี๋ยวมึงดู
นับไปชุกไปลง นับลงลงไป แถววัง ดูเพื่อไป
ลงมาเลยจะทับตีนคน
นับไป
นี่นี่นี่
เอาเข้าฟัง
ตอนนี้กายมันโซ่กระเทียมสิเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคึมมากคือสิเป็นผลเป็นลมซะดอกงมหอยก็ได้ข้าวเดียวพี่น้องเอ้ยนี่ข้าวเดียวอะไรบักหลายหนึ่งหอยก็ได้ พุ่น ทั้งกุ้งทั้งหอยปนกันไปพี่น้องเอ้ยปลาแน่นี่เมื่อพอได้จะสิได้เลือกออกนี่เดี๋ยวแม่น้องโซ่ก็สิได้เมื่อก่อนเดี๋ยวสิแวะเก็บผักบงพอได้เมื่อกินตำกุ้งในจะกำหนึ่งสองกำมาสั่น
เจ้า
ตอนนี้แมงโซกมาหอดห้องพักบุ้งเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด็ดเอาไปกินก่อนเพราะได้กินกับตำกุ้งสะดอกแต่ว่าเด็ดเอาจะบริดยาวเลย อีประมาณอัน2 มื้อหรือ3 มื้อบ่ได้แม่น้องโซกจะสิเด็ดไปตลาดอีกเพราะว่าน้ำเขาจะปล่อยมาเลยพี่น้องเอ้ย หาแต่แม่น้องโซกเล็ดมือนะหัน น้ำเขาจะบอกให้เราปล่อยมาเห็นบ่มันจะบ่ยอดบ่ค่อยงามปานใดเนาะแต่ว่ามื้อนี้งามแฮงดีนี่ มึงเนี่ยยอดผู้ ปาดก็สิหวานจุ้ยๆพี่น้องเอ้ย เด็ดเอาแต่ซ้ำพอกินนะแม่น้องโซกกับเมื่อไรเพราะว่าไก่เป็นฝนเป็นลมพี่น้องเอ้ยฟ้าห้องครึมๆมาแล้ว ยอดซุมนี้ก็อยู่โคกพี่น้องเอ้ย ฟ้าก็ห้องครึมๆอยู่ เอาบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยจักกำหนึง เก็บเมื่อไรก็กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ยเสียดายมัน เอาไว้เก็บไปตลาด ตอนนี้แม่กาแม่น้องโซ่ได้ขึ้นมาแต่หูไอ้หูเซ่เลยพี่น้องเอ้ย เมนูบะแดง ผัดหอยแน่นอนพี่น้องเอ้ยผัดหอยแล้วก็ตำกุ้งจักหน่อยซะดอกโอเคเดี๋ยวแม่น้องโซ่ก็สิได้เมื่อก่อนบัดนี้เพราะว่ายันเป็นฝนเป็นลมพี่น้องเอ้ยอากาศกาเสียงฟ้าห้องครึมๆมาอยู่จักว่าฝนสิตกแห้งบ่จักเดี๋ยวเมื่อก่อนบัดนี้เดี๋ยวเฮามาพ้อกันอยู่เฮือนบ่ได้เนาะบัดนี้เนาะ ตอนนี้กาแม่น้องโซ่ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยอาบน้ำอาบหยังเรียบร้อยกาเดี๋ยวกาสิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน โอ้ยจังว่าเละเบิดบ่จักกุ้งกันนี่ โอ้ยสงสัยเละเบิดอะไรพี่น้องเอ้ยกุ้งนี่ก็ได้ ยังอยู่เห็นตัวกุ้งอยู่ เดี๋ยวดูเอากุ้งออกก่อน นี่กุ้งกะละบักหลายตื่นเลย ส่วนหอยกับมันโซจะแซ่ด่างแล้วก็จะเห็ดพัดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทั้งยายเพิ่นอยากเลยเพิ่นติดใจอันซีมือพอลองคีบเพิ่นเพิ่นว่าแซ่บสนอก เดี๋ยวน้องโซกเลือกกุ้งออกกับปลานี่ พอได้หลายพอได้ยวกตำอยู่กุ้งนี่ก็ได้ ปลาตัวใหญ่นี่ก็ปิ้งให้ทั้งตาเพิ่นเพราะว่าทั้งตากะเราบ่กินน้ำมันนะเวลาเฮาทอดหอยนะเราบ่กินน้ำมันพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเพิ่นจักเสียจังไดเนาะ เราบ่กินแต่ใดมาแต่ตานะกินน้ำมันนะแต่ว่าทั้งยายเพิ่นมัก คันปลาผัดเลย ส่วนหอยกับกุ้งกาแม่น้องโซกเลือกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยตัวนี้จะเป็นหอยเด็บมาแม่น้องโซกเลือกเอาแต่ตัวมักใหญ่เด้เพราะว่าอันแม่น้องโซกจะผัดพี่น้องเอ้ยนี่มันมักใหญ่นะมึงเนี่ย ตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพี่คักเลยหอยยำนี่ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นกุ้งพี่น้องเอ้ยกุ้งแล้วก็ปลาโอ้ยหือสองเหยาะพี่น้องเอ้ยได้แต่ซ้ำนี่สันดอกเพราะแต่ได้กิน เพราะว่าอันย่อเฮาเฮ็ดใหม่ๆพี่น้องเอ้ยมันจะบ่ค่อยเข้าได้คันถ้าว่าไปหื้อรอบสองหน้าสิได้หลายอยู่นี่แต่ว่ากุ้งนี่แม่น้องโซกสิตำเอาแต่ว่าส่วนปลานี่ก็สิปิ้งให้ทั้งตาเพิ่น ส่วนน้อยแม่น้องโซกก็สิผัด โอเคเดี๋ยวแม่น้องโซกก็ สิทำการตำกุ้งก่อนเฮาจะมาผัดหอยเนาะ เดี๋ยวตำหมักพริกตำ เดี๋ยวตำหมักพริกเตรียมตำกุ้งก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะเอากุ้งใส่บัดนี้ ปาดกุ้งก็ได้ เพราะตะได้ตำพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เดี๋ยวใส่ผักหอม ทำการปรุงก่อน เป็นนัว เกลือ น้ำปลาแดกจักหน่อย ใส่หลายใส่หลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้องเอ้ย โอเคเดี๋ยวตามด้วยข้าวคั่วจักหน่อย รอบนี้บ่มีมักนาวพี่น้องเอ้ยลงไปซื้อซะเนาะ นี่ก็ค่ำได้โอเคบ่เป็นหยังบ่มีมักนาวก็แซ่บพี่น้องพี่น้อง ตัวยั่วกุ้งพี่น้องเอ้ย หาแต่ว่าตำใส่บักกอกกันแซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบักกอกก็ท่านได้ล่นเทื่ออยู่ ท่านสุก โอเค คือสิแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยหากเสียดายคือสิอยากเผ็ดจักหน่อยมันโซกใส่พริกหลายเติบ นี่ เดี๋ยวมันโซกก็จะเอาน้ำมันใส่ก่อน โอ้ยน้ำมันอะไรเนาะ นี่ใส่กับบ่ใส่บ่หลายดอกใส่น้อยหนึ่ง เพราะว่าบักพริกอิหยังกะมันโซกเตรียมอุปกรณ์ไปเรียบร้อยเนาะ มันโซกจะตำบักพริกใส่จักหน่อยแล้วก็ตำบักเทียมนี่ หลังจากใส่ผักเทียมแล้วก็ให้มันหอมๆจะหน่อยก็จะเอาหอยใส่ เรียบร้อย ตามด้วยเครื่องปรุงพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ใส่เป็นนัว ใส่เกลือ ขาดอะไรก็คือซอสหอยพี่น้องเอ้ย ซอสหอยก็เพื่อสิย่อยลงพี่น้อง นี่ซอสหอยมันโซเวิร์ดมาจากเด็ก พอดีเวิร์ดพอดีพี่น้องเอ้ย แล้วตามด้วยเครื่องหอมพี่น้องเอ้ยให้มันโพดก่อนนะจากใส่ผักหอม เดี๋ยวเอาผัก บัวละพาใส่ก่อนพี่น้อง ผัดใส่ผักบัวละพาเนี่ย สูตรเบาปั่นเพิ่น สูตรป้าน้องกิ๊บ แซ่บแล้วนี่หอมจุยคุยเลยโอเค พอจะทาซุกบ่ได้เขาจะซีมมึง ปลาตอนนี้ก็พูดเลยพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บคักอันนี้เบิ่งเนี่ยหอยกับพี่ตัวบักใหญ่บักใหญ่หนึงมึงเนี่ย ปู เดี๋ยวน้องโซกสิปงก่อนอยากเก่าเลยพี่น้องเอ้ยหอมมุยมุยเลยนี่ เดี๋ยวตักก้อยกุ้งก่อน ตำกุ้ง บอกพี่บอกดูแม่น้องโชคก็ได้
ย่าเขาไปชวนทั่วคุณบ่จัก
เดี๋ยวตักผัดหอยก่อนบัดนี้
เบิดให้
นี่พี่น้องกับข้าวแดงแม่น้องโซกมานี่ อาหารแซ่บพี่น้องเอ้ยตัวนี้ได้เมนูเด็ด ผัดหอยพี่น้องเอ้ย ใส่ผักบัวละพาโอ้ยสุดยอด ของแกมผักบงงามๆพี่น้องเอ้ยนี่ของแกมตำกุ้ง ตัวนี้คือเป็นปิ้งตาปิ้งปลาทั้งตาเพิ่น อุ้ยอาหารถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเอ้ยมาเลิกกินข้าวแลงน้ำกันพี่น้อง โอเคจัดการเลยพี่น้องเอ้ยลงมือบาดนี่
พี่มือน้องอ้อย
ใส่มีแม่
มาหน่อย
ไปไป
ไหนดูเลยก่อน
ผักบุ้งก็ยอดงามงามอยู่
ได้ยังนี่ไปให้แม่กู
บ่จักหมู่เฮ็ดเบี้ย
โอ้อาหารแซ่บนะ สีอยากเมิดในเจ้าน้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามากินเขาวอยู่นอกมันนี่นะ อากาศร้อนหลาย แต่ว่ามันนี่ใครแน่ ใครแน่กว่าเมื่อวานอยู่
อืม
ตำกุ้งเผ็ดเนาะ เผ็ดหน่อย
ว่าหิมอ่ะ
ทำสิบอก แบบเดี๋ยวกินผัดหอย ดูว่าของคำตื่นใจผัดหอยจะดอกอ๋อสีมือไม่ต้องชอบใช่ปะ เต็มร้อยให้เท่าไรคะแนน
สอง
โอ้ย ถ้าแต่ว่าแซ่บเต็มร้อยให้สองพี่น้อง ปากมันต้องกับใจเลยปากของคำ จำสิเอา
เกือบสองชิ้นกับ10 นิ้วแล้วว่ะ
ยังไงตายบ่เล็กน้อยทั้งตัว
เมื่อ
ตีก็ดี
เจ้าเป็นคนตามเขาเองไปบางอย่างนะไหมเนาะ
อีพูดกับอีบัว
อืม
ยังมันมาพอ
ยังว่าตี
ยัง
อืม
มาสาม
บักตีมาแล้วก็บอกคุณมีอีดี
ถามมา น้องอีบัวกับอีพูด น้องอีปะแก
นี่กาแมงโซ่กันกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยกา คลิปนี้เฮาก็สิได้ขอปิดไว้ก่อนเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไว้ช่องของแม่น้องโซกแน่เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปแต่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามฝากไว้ช่องของแม่น้องโซกแน่เด้อพี่น้องเด้อ